สวัสดีครับ ผมสัน นาโพธิ์วันนี้สิมา สอนวิธีการ ป้องกัน ขโมย นี่ครับอุปกรณ์ ก้านมะพร้าวยังน้อยๆก็ได้ครับ ในคนนี้ครับ เน็บเขามาอยู่ นะครับเป็นไหมครับ ขันเฮาให้ได้ลีเฮาหักสั้นๆประมาณนี้นะครับ แต่คันยาวจั่งซี้คนมันสิเห็นนะครับ ครับเอาสั้นๆจักหน่อย เฮาก็เหน็บเข้า ครับตอนเวลาเอาใส่นี่หาไม้ให้มันพอดีนะครับ
ตอนเวลาเราใส่เรา
นี่ครับ
ไม่ให้มันพอดีนะครับห้ามใหญ่เกินไปนะครับ
อย่าให้มันใหญ่เกินไปนะครับ
เดี๋ยวสวิตช์
เดี๋ยวสวิตช์มันพัง
มันสิพังครับ ครับหาประมาณ
พังมานี่มันงานเข้านะครับเนี่ย สวิตช์แตกนะครับ
ครับแง่ แง่ไปพอมันครบแล้ว
ครับ ให้มันพอดีครับ แล้วก็อย่าให้มันสั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันออกบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันสิได้รื้อ
แต่ว่า
ครับ
อย่าให้
ลองทำเบิ่งนะครับ
อย่าให้มันสั้นครับเดี๋ยวมันออกบ่ได้งานเข้าครับที่ผมมา
ขอบคุณครับที่รับชม
ครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ